ห้าสี่สาม
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อำเภอศรีสมเด็จ
อำเภอศรีสมเด็จอำเภอหยังกับอำเภอหยัง
อำเภอศรีสมเด็จค่ะ
สีสมเด็จครับอาจารย์
อ่าๆ มื้อนี้มาเยี่ยมยาม
อำเภอศรีสมเด็จ
หลายๆคนผุ่นบางคนกำลังโยกนะมี
ไปเลย <laughs> แฟนคลับเพียบ
วันนี้ผมมาเยี่ยม ทีมงานนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดี
บสั
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับอาจารย์
พ่อคือเอาหนาผู้เดียวแท้
เอ้ย
โอ้ถ้าคุณ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบอก
ก็มีแฟนคลับ
สวัสดีค่ะทางนู้นหน่อยนะ
ไม้บอกมือหน่อย
อ๋อแฟน
ครับ
สวัสดีค่ะหน่อยเออ
คลับอาจารย์นงก็เยอะวันนี้
อยากเดินทางมาใกล้ๆสิ
ผม มาร้อยเอ็ดแล้วผม ได้ได้ยินได้ยินเสียงจีปม จีปมทาง อีสานนี่เขาเอิ้นว่าจีปมถ้าถ้าเป็นภาคกลางเขาจะเรียกว่าจิ้งโก่ง
เรื่องอะไรนะพี่กัน
จิ้งโก่ง
นะครับจิ้งโก่ง
อ๋อยี่โก
อันเดียวกัน
จิ้งกล่องคืออะไรครับอาจารย์
จิ้งโก่งกับ จิ้งโก่งก็คือจีปม
อ๋อ
เอาบานนครเออ
จิ้ง จิ้งหรีดยักษ์
เออจิ้งหรีดโอเคจิ้งหรีด
อ่ะ
จิ้งหรีดก็เรียก
จิ้งหรีด
เดี๋ยว
จิ้งหรีด
เดี๋ยวพี่อยู่นครสวรรค์แถวนครสวรรค์มีจิ้งโก่งไหม
ไม่รู้จัก
เนี่ย
จิ้งกงไม่รู้จัก
เคยได้ยินไหมจิ้งโก่ง
ไม่ค่อยมีมั้ง
จิ้งโก่งจีปมอ่ะเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินแต่เป็นภาษาอีสาน
เคยเป็นภาษาอีสานนะครับ
นครนครสวรรค์เอิญเอิญอีหยังเอิญจิ้งหรีด
แล้ววันนี้จะได้ดูไหมครับน่า
เออเอ้ย
เออนั่นน่ะดิ
ไม่เคยเห็นตัว
จิ้งหรีดที่เขาเรียกกันใช่ไหม
อ่าถ้า
มันคือจิ้งหรีดมันคือจิ้งหรีด
จิ้งหรีดจิ้งหรีดใหญ่จิ้งหรีดใหญ่
วันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์กัน
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้ผมมาฮอดถึง ศรีสมเด็จแล้วผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งจีปมแรกๆผมจะพา
น่าลุ้นจังเลยวะ
ผมจะพาไปเบิ่งว่าจีปมมันเวลามันฮ้องจังได จีปมหน้านี่ก็คือการการร้องเพื่อจะเรียก เรียกตัวผู้หรือเรียกตัวเมียนี่แหละผมไม่แน่ใจ
ตี
อืม
เอาแม่นเหรอ
การการฮ้องของจีปมนี่คือเขาจะ
อาจารย์ผมไม่มีความรู้
เขาจะสั่นปีก
เรียกตัวเมีย
เพื่อที่จะเรียกคู่เด้
อืม
พอคู่ได้ยินปุ๊บคู่เขาก็จะ
เดินมาหา
กระเดิบกระเดิบกระเดิบมาหาแล้วก็เลือกคู่แล้วเขาจะผสมพันธุ์กันอยู่ในหู้
เอาเข้าบาปบ่เข้าไป
อ่า
เอ้ยนั่นน่ะดิเป็นบาปเปล่าวะ
บ่บาป
อืม
บ่บาปเพราะว่ามื้อนี้เฮาสับแล้วเฮาก็จะปล่อย
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
ครับ
แต่
จะให้ดูเฉย
อาจารย์
เฮาจะสาธิตการสับจีปมแบบสมัยโบราณสมัยที่ผมเป็นเด็กน้อยไต่ตะเกียงมาหาสับจีปม นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาสับจีปมเออแล้วแล้วเฮาก็พร้อมแล้วครับพี่น้องครับพร้อมไปพร้อมไป
ๆพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว จีปมอยู่ทางไหนแล้วบัดนี้
ฟังนี่นะคะฟังนี่ค่ะมันห้องข้างๆพี่
ขึ้นทางพุ่นเร่งไฟขึ้น เจ้าเร่งไฟขึ้น
ทางนี้คือบ่ห้องเอาเล็งไฟขึ้นบัดนี้
ไปแล้วเด้อบานไปแล้วเด้อบานนี่
เมืองนางเอกเขาสิไปไต่จีปม
ไปไปไป
อย่าเผาแห้ง
โอ้เราตามไปดูนะ
จีปมสิตื่น
อ๋อบอกเฮียงบ่ได้ติ
เออแมน
ระวังไปบอก
ใช่ล่ะ
นี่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 ย่างมานี่
มามามา
ย่างให้พี่เจ้าย่างมาก่อนอาจารย์ตัวไอ้ควยเอ้ย
อ่าเอาเอา ได้ล่ะ
นี่นี่นี่ควยมัน
จีปมอยู่น้ำบานครับพี่น้อง
นี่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 ควยมัน
ได้ล่ะ จะฝ่าดิอย่าเย่ใส่
พุ่นพุ่นเลาะ
โอ้ปุ่นปุ่นเอาเอา
เลาะเลาะเลาะ
โอ้ยสับบ่ได้ดอก
นี่ครับภาพสดๆนะครับ
เอาเจ็บสดๆเอา
โอ้ โหสุดยอด
มาดูกันว่าเราจะได้กี่ปมหรือไม่ถ้าไม่ได้มัน
มาดูกันว่าจะได้ไหมว่า
ขวดเบิ่งจะเฝ้านี่นะ
ก็จะไป
ค่อยๆค่อยๆขวดผมว่าบ่ทันดอก
บ่ทันดอก
ตรงนี้บ่ท่านดอกนั่น
โอ้ย
อารมณ์
บ่พอ
พลาดพี่น้อง
ต่อไป
บ่หมานบ่หมานบ่หมาน
บ่มัน
บ่หมานบ่หมานค่ะ
เอารอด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 ตัวนี้
อืม
พุ่นมันเข้าไปจะบักลึกพุ่นพ่อเอ้ย
อารมณ์ต่อไป
หาหูไหม
หาหมูไหมหมูไหม
เอามาหูนี่
เสียงอยู่ทางพี่เสียงอยู่ทางพี่
มามาก็เห็นเฮามันก็ย่านตายห่า
บ่มันดินแก่น
พออีกแล้วครับพี่น้อง
นี่นี่เออนี่เดี๋ยวคุณส่ง
พออีกแล้วเบิ้ง เบิ้งมานี่
เบิ้งครับเบิ้งของแท้วันของแท้ครับพี่น้อง
จากพานผู้หญิง
ตามไปดูตามไปดูครับ
จะกลายเป็นพานผู้ชาย ให้ให้ผมทายโตมันก็น่าจังสับ ใช่ล่ะ จี่ป่มซุมือมันบ่ไปทงไปทาดิพี่น้องมันอยู่แต่น้ำบาน ใช่ล่ะ พอ
เนี่ยโอ้ยดับหลังนี่นี่เสียงเขามันเลยเงียบอ่าเออ
ใช่ล่ะเบิ้งหูมันไว้เบิ้งหูมันไว้
นี่ห้องจิกจิกจิกโยงหัน
ขากลับ เออเออเบิ้งเบิ้งไว้ เดี๋ยวเสี่ยวหนาเขาจังมาสับเห็นไป
นี่นี่นี่
โอ้นี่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 
นี่นี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามุงออก
เออเอามุงออกเขาเตรียมไว้
เขาขอทั้งฝุ่นได้บ่
เดี๋ยวเที่ยวหนา อืม เอาเดี๋ยวเที่ยวหนาครับพี่น้อง เดี๋ยวมันนอกอีกเที่ยวนึง เพราะยันหนวดงอกยังสิสับมัน สับแล้วก็สิปล่อย แต่ว่าจะจะไปเคลียร์มันหลายมันสิตื่น เอาไปนั่งกินข้าวกัน <laughs> ว่าสิสับจี่ป่มโชว์ บรรยากาศอยู่กับ เฮี้ยนน้อยนี่ได้ซื้อไปนี่เฮี้ยนน้อยนี่
นั่นก็
เฮี้ยนหยังนี่เฮี้ยนนี่
มาท่านใดซื้ออยู่
เห็นน้อยน้อยน้อยแล้วไม่ไม่รู้
หน่อยพ่อหน่อยมาดิ
เดี๋ยวเจ้าน้อยไปไต่อีกครับ
แต่งตัวไป
มันห่องอีกตัวนึงแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวพระเอกกับนางเอกครั้งที่ไปสับ เบิ้งสิได้บ่เอาเอาไปไป เพิ่งสูบยาพี่น้องมันจะได้กินยาเด้ เอาทิม
อาจารย์ย่างครับพี่ย่างข้างตั้งพี่
ใส่ไหน โอเคโอเค
ไปเลย
ผลนั่นเห็นบอกแกได้เห็นมันมองไฟผมอ่ะ
ไปเอาเขาบ่ได้ให้เตะดากเลยตัวนี้ เตะดากผู้ซับเด้อ ชวบนั่นนี่คือเทคนิคการการสับจี่ป่ม
นั่น ตาดีดแนวๆอยู่
อย่าฟ้าอย่าฟ้ายังบ่ยังบ่
จะเฝ้า
บ่ยังเอาใบไม้ออกเดี้ยนเดี้ยนนั่นมันเตะตับๆอยู่นั่นเห็นมัน
ดินบ่ ดินบ่ดินบ่ดินบ่ ขันบ่ท่านดินขันบ่ดินแสดงว่าสับข้อตายข้อขาด
เด่น เด่นเด่นเด่น
บัวขาด
อืมเอาเอาเอามาให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้
นี่
โอ้ย
คอย
ค่อยๆเด้อ
มา
ใส่บ่ล่ะแว่นตา
จับขาสองขามันเลย
บ่ต้องหาขาเพราะว่าเฮาสิปล่อยให้มันอันไปไข่อีก
เนี่ยค่ะ
นี่นี่นี่คือจี่ป่มนี่ไฟ นะครับ
ตัวตัวผู้หรือตัวเมียแล้วบ่รู้
หา ตัวผู้ตัวเมีย
เออกับตัวผูมันแหละ
เอาอัน เปิดหูให้มันแน่เดียวเฮาสิปล่อยเขาหูคือเก่า นะครับเฮาสิอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าจี่ป่มนี่ มันหายากเด้ซุมื้อนี่
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เอาอย่าฟ้าวปล่อยสิเว้ากันดิ
เด้เด้
อัน
อาจารย์
นี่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  อันนี้นี่ เอามาทั้งพี่เจ้ามาทั้งพี่นางเอกมาพี่นางเอก
เอาอีนางเอกไง
เอาบ่เจ้าเป็นคนสายไฟมาตัวข่อยตัวตัวข่อยกันดิ
เอานี่ไฟ เด้ เด้
เออนี่แหละ แม่นบ่ล่ะ แต่ล่ะนี่นี่นี่
แม่นเอา
นี่คือจี่ป่มนะครับ การห้องของเขานี่บ่แน่ใจว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่ไม่มีคนบอกว่า
ตัวผู้ ตัวเถิก
บาง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาผู้ชำนาญเรื่อง
ผู้ชำนาญการเออไปถามไปถามไปถาม
เออเออเอาไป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  ไปผู้ชำนาญเรื่องอันจี่ป่ม
ผมมีข้อมูลด้านนี้ครับ
อ่า
ผมเรียนมา
จริงว่าจริงแล้วบ่รู้แต่ว่าผู้บอกมาว่า
อ่า
อ่ะ
จี่ป่มนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งเป็นตัวอย่างก่อน
อีโปแมนมีแต่ขาคือ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังขามันหัก
ครับครับ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับ
เป็นตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวนี้คือ ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้
ครับตัวผู้นี่จะมีเป็นลายคล้ายๆครับตัวนี้เป็นลายร้อยสายไปที่หลังปีกนะครับเสียงเสียงจะดังเสียงดัง
เออหลังปี
เพื่อเรียกร้องให้ตัวเมียมาหาครับ
เออ มันห้องบ่ที่อยากให้ตัวเมีย
ครับ ตัวเมียมาเดินทางมาหา
อ่ะว่างว่างจี่ป่ม
ปล่อยได้ครับอาจารย์อ่า
อ่ะเออ มันห้องเพื่อให้ตัว
ครับ
ตัวเมียมาหา
การสังเกตตัวกับตัวแม่นะครับไอ้ตัวผู้นี่สิมีลายแบบเออกับดอกจันแบบนี้
ว่าแม่นถามมาตัวเมียกับตัวผู้นี่ตัวใดเป็น
เออตัวผู้นี่
บาดนี้
แบบนี้แต่ว่าตัวเมียปีกสี่เหลี่ยมเลยครับ
หลังจากที่เขาห้องเอิ้นผู้สาวมาแล้ว
ครับผู้สาวสีน้ำกดมาเอ๊ะผู้ใดร้องเสียงมวล
สีน้ำ ผู้น้ำผู้
สีน้ำไปหาผู้ห้อง
ผู้ผู้สาวสิมาหาผู้บ่าวอยู่ฮู้
ครับแมน
หลังจากที่ตกลงปรงใจกันแล้ว
ผู้บ่าวนี่สิพาผู้สาวลงไปในหู
เข้าไปในฮู้
เขาไปน้ำกันเลยครับ
หลังจากที่
พอจะลงไปแล้วตัวผู้นี่สิปิดประตูถ้ำเลย
ปิดประตูถ้ำปุ๊บ
ครับ หลังจากนั้นก็สมพันธ์ครับ
ผสมพันธุ์กัน
ครับ
หลังจากผสมพันธุ์ไปต่อแล้ว
จะไม่ต้องออกมาอีกแล้วครับจำศีลหน้าหนาวนี่จำศีลนะครับตัวผู้ก็สิ
บ่ออกมาอีก จำศีล
ตัวผู้ก็สิตายครับ
ตัวผู้ตายเพื่อเป็นอาหารให้ตัวเมีย
อืมเพื่อเป็นอาหารในตัวเมียเพื่อฝักไข่ในท้องครับ
โอ้
โอ้แม่นบ่
แม่นอีหลีอันนี้ผมเรียนมา
แม่นแม่นแม่น
มันยอมตาย
ยอมตายเพื่อเป็น
ยอมตาย
ตาย
อาหารตัวเมียก็จะคอยกินไปทีละหน่อยทีละหน่อยไปเลยจนว่าท้องจนว่าฝักไข่ได้ตัวหน่อยตั้งสิมุนออกมาเป็นจี่ป่มน้อย
วันนี้ฤดูฝนกับไข่แตกออกมา
อืม ไปครับเออแม่นครับ
เป็นจีโปมหน่อย
ยังคอยออกมาเป็นจี่ป่มหน่อยครับ
อ๋อ นี่คือ
ครับ
นี่คือเรื่องเล่าของ
ครับจี่ป่ม
จีโปม
ครับแมน
บัดนี้เฮาสิปล่อยขึ้น
ตัวแม่ตายไปก็ให้ลูกกินได้ไหม ทีละไปขุด
ฮะ
ทีละไปขุด
ที่เราไปขุดเราจะเอาปล่อยเขาเข้ารูเหมือนเดิม
เนี่ย
ไฟฉายดิ
เขาก็จะไปห้องหาตัวเมียแล้วผมก็จะเดิน
จะจะปล่อยขึ้นเขา
บอก
จิ้
บ่กิน
ไปได้ไหม
งก้อยจิ้งก้อยครับ
ฮะ
พอเอาไฟฉายมา
ตัว
ไฟฉายดิ
ไฟฉายอาจารย์พูดมา
นั่นตัวแม่
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์ได้
เออเออ
ตัวแม่
ความรู้
ตัวแม่กินตัวเถิกแล้วบาดนี้
เออ
โอ้นี่ไงนี่ไงไฟฉาย
แม่ใคร
แม่ใคร
บาดนี้แม่
เออ
แม่พี่ใหญ่ถูกต้องนี่ใครเนี่ยเออ
ใครอัดลูกไว้
เออ
ลูกสิกินแม่ได้บาด
โอ้
เอาลูกกินแม่อีก
เออลูกกินแม่อีกบาดนี้ลูกจังออกมาตัวน้อย
จึงจะค่อยๆ เอออันนี้ถูกต้องครับ
เออป้าโอ้
ป้าเธอ
โอ้ย
โห
ตาย
ว่าเขาต้องทำ
สุดยอด
ตายทั้งผัวทั้งเมีย
มันสิเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของเขานะครับมันเป็นวัฏจักรนะครับ
ก็คือตายทั้งผัวทั้งเมีย ผัว ผัวให้เมียกิน
อืม
ถูกต้อง
พอออกลูกมา
ลูกก็
แม่ให้ลูกกิน
ถูกต้องครับเพื่อดำรง
สุดท้ายมาเป็น
แม่กับโอ
เผ่าพันธุ์ยังคงอยู่
อ่ะ
้ตาย
แต่ว่าลูกมาเยอะแยะเลยนะลูกไม่ใช่ออกมาตัวเดียวนะออกมาเยอะแยะ
อ่ะไปไปไป อ่ะปล่อยปล่อยขึ้นหู้เขาก็ใส่
ปล่อยขึ้นค่ะ
เพราะว่า มันหายากซื้อมือนี่จี่ป่ม
ปัญหาอย่าสัวเขาสิผสมพันธุ์ได้สัว ต้องตายตั้งหลายชีวิต
อืม เฮาเฮาบ่ค่อยกินปานใดเด้จี่ป่มบ่แม่นแม่ใหญ่ปูปู
แม่นอยู่มีไอ้ปู่ดิโอ้ยหากลตัว
แม่ใหญ่ปูปูหาก้นได้จี่ป่มเด้
เออ เขาจะคือเดี๋ยวเด้อปู่เขาจะคือเดี๋ยวเด้อ
เอา อ่ะ
นี่หูมันค่ะ
เออเออเอา
ไปแล้วค่ะไป ไปไปแล้วเย่ ฮู้ฮู้ฮู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาหู้
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขาขาดเด้อ
เดี๋ยวผมค่ะค่ะเด้อ
อ่ะ
เย้
นานไปแล้วพี่น้องครับ
เขาแล้วค่ะ
ไปแล้วไปแล้วเอาส่องส่องไฟหู้ อืม
หายไปเลย
ไปเรียบร้อยภารกิจครับ นี่คือการสาธิตการสับจี่ป่มนะครับ อ่ะ สำเร็จภารกิจไป นะครับนี่คือความรู้ของการสับจี่ป่ม นะครับสมัยผมเป็นเด็กน้อย สมัยผมเป็นเด็กน้อยผมไต่ไฟลำปอไปหาสับจี่ป่ม
อืมสมัยนี้ใส่ไฟโคมแล้ว
แต่ว่าสมัยทุกมื้อนี่
ไม่มีสิ้นสุด
จี่ป่มนี่หาสับยาก
อันนี้ผมเคยไปศึกษามาจริงๆจากสวนป่าตะวันผมไปนอนอยู่ในเจ็ดวัน
แล้วก็ ลูกชายผมนี่มาเป็น วัยรุ่นรุ่นใหม่นี่บ่ฮู้จักการสับจี่ป่มเด้
เดินป่า เขาจะสอนเลย
อืม
ฮู้จักแต่การเล่นเน็ต
ประสามไปประสาม
เทคนิค
บ๊ายบาย
ไปขุดไว้ใช่ไหม
ลาหน่อยลูกลาหน่อยลูก ปิดคลิปให้พ่อหน่อย
สวัสดีครับ
ปิดคลิปพ่อหน่อย
เออวัน เนี่ย
<laughs>
เอา ก็เว้าบอกว่าวันนี้พ่อมาสับจี่ป่มร้อยเอ็ด
เออ
นะครับหลังจากสับจี่ป่มแล้วก็ให้ความรู้เรื่องจี่ป่มแล้วก็จะกลับบ้านนะครับเอาปิดให้กันหน่อย เอามือมา
สองสาม
ปึ๊บ
นี่